พากันกินข้าวแล้วไป
กินแล้วครับกินแล้วครับ กินแล้วพ่อใหญ่ อันนี้ก็กับข้าวเที่ยงดอกนี่ซุปนี่ ตอนนี้กลายเป็นรถกับข้าวไปแล้วครับ รถผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับนำทุกท่านเข้าสู่ช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับผม วันนี้ก็อยู่ที่บ้านที่โทหนึ่งครับ อยู่กันแค่นี้ครับวันนี้ พากันแก้บังฝุ่นให้ธอธงครับก็จบแล้วสวยงามตามท้องเรื่อง นี่ก็พากันไปกินข้าวไปซื้อของมาครับ
ต้องพี่
ธง
นี่ใส่อะไรถูก
ทำไมโซ่ตัวนี้ เอาไว้งี้หรอ
เล็กนี่อีกข้างหนึงอยู่ไหน ไปหามา เราค้อนอยู่ไหนเรา ค้อน ต้องค้อนจะบนข้างบนนั้นนึงเด้อเอาลงมาด้วย
นี่ครับ
เนี่ยบนเนี้ย
ใครที่อยากบอกว่าอยากเห็นบังฝุ่นธอธง ก็ใส่เสร็จเรียบร้อย
แค่นี้นะครับทำพังจนหมดเนาะ
โอ้ยพังล็อก แต่พังเขาก็ทิ้งขยะไปแล้ว พูดอะไรซะเสียหายหมด ใช่ไหมเรา
ตัวนี้เหรอ
เออนั่นแหละ พอดีเลยถอดน็อตออกเลยนั่น
จบหรือไม่จบครับ
เสร็จแล้ว นี่เชื่อมขึ้นใช่ไหม
เอาขับดูครับ
เชื่อมขึ้นให้มันตั้งขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
มันขึ้นเอาครูที่มีค้อนที่ไหน
ดันไว้นิดเดียวนะ ไม่ต้อง นี่เชื่อมใส่ตรงนี้เลย ให้มันยันไว้นิดเดียว
สีอะไร
ค้อนนะครู ครู
มี
ฮะ ครูอยู่ไหนอ่ะ นั่นบนนั้นแหละครู
มีอะไร
นี่ก็เอาเป็นอยู่สิกรามมาแล้ว
ไม่มี
นี่เลย เชื่อมเหล็กฉากใส่ตรงนั้นอ่ะแล้วก็เอาตัวนี้วางก็ยิงน็อตยึดเลย
ไม่มีเลย
สวยเลยนะ ธง สวยเลยแหละ
ครูอยู่ไหนวะ ค้อนที่ค้อนหรือว่าจะทั่วไปวะ
ฝั่งนี้ใส่โซ่ใหม่ครับ แล้วฝั่งนู้นใช้โซ่ตัวเดิมอยู่ ไอ เจ้า ล็อกกี้ขาว มีคนมาดูครับ โอ้ กระโดดเย้งๆออกมาเลย อันนี้ให้ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ กากบาทบ่
นักเรียน
นี่ ไปลองรถกันครับฝั่งนู้น เอาล็อกกี้ขาวไปลองรถ มีคนมาดูครับนี่รถคันนี้มาดู
โอ้ยซีเนาะ
โอ้ย ลูกพี่ออกเกียร์สูงแท้ โชว์ ไม่ใช่ดิเท่าแก่ไม่ได้ขับ เจ้าของที่เขามาดูเขาจะขับเขาขับเอง
ไม่เขาลง
อ๋อเขาลองว่ารอบเฟืองสูงรอบเกียร์สูงเป็นไงใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็หางไถก็ยกให้เราน้อย ทำให้เราน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าเมื่อเช้านี้ซ่อมรถไถคันนี้ไป ก็สูญเสียไปหนึ่งอย่างครับผม ก็โทรศัพท์เจ๊งเลยครับเครื่องที่ผมใช้ถ่าย YouTube อันนี้ผมใช้เครื่องใหม่ทำไมเอาเสียบก็ได้
ไม่ครับ
นี่ครับ
วางไว้
เจ๊งอย่างนี้ครับหน้าจอเป็นอย่างนี้เลย
ขาดทุนครับ
โอ้ยับเลยครับ นี่ผมไปถามว่า ค่าซ่อมเท่าไหร่ เขาบอกว่าถ้าของแท้
ซื้อมาเปลี่ยนเองเลย
อยู่ที่
มันจะมีชุด
2,700 ถึง 2,900 เอ้ยของเทียมของก๊อปอยู่ที่
มันจะมีชุดเปลี่ยนขายอยู่
2,700 ใช่ แต่ถ้าเป็น ไอ้นี่ถ้าเป็นหน้าจอแท้ 3,000 กว่าบาทไม่รวมค่าแรงครับแต่ว่าต้องส่งศูนย์ครับตอนนี้สีมันไปหมดนี่สีมันเริ่มแตกแล้วเห็นไหม สีมันเริ่มแตกแล้วครับ
ซื้อมาเปลี่ยนเอง
เอ๊ะมันไปเรื่อยๆเลยดูดิดูดิดูดิ ดูดิแป๊บเดียวเองอะเนี่ย เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย นี่พอปิดเครื่องไว้มันก็เด้งขึ้นอย่างนี้ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกับที่เสียตินใช้อยู่ครับของผมเครื่องนี้ โดน
ปลั๊กอีกตัวนึงอยู่เถอะ
แม่บ้านด่าเรียบร้อยนะครับโทรไปบอกว่าโทรศัพท์ตก
ไม่ยังตัวนี้เหรอ
ก็เรียบร้อยเลย งานงอกเลยผม นี่ สีเริ่มแตกแล้วนนอีกหน่อยก็
ครับ
ครึ่งจอแต่ว่าถามว่า ไอ้นี่
ออกไม่ออกเนี่ย
อะไร โอ้คนสาดแบตอยู่ไหม กีกะเถอะ
คนใช้งานอยู่เนี่ยไม่เห็นหรือไง
นี่ครับตอนเราไม่ใช้ก็ไม่มาแล้วครับ
ไม่มีหรอก
นี่
เครื่องมือก็มีไว้ใช้ไม่พากันออกมาใช้
ไปล่อนอยู่นู่นนะครับ เอ้ยไฟดูดอะ สมนาแนนว่าไอ้ไส้หลายเพียงสั้นละคนบาป เดี๋ยวตัดตัวล็อกบังฝุ่นให้ธ.ธง เอานั่นลงนี้ เอามาดูช่างเชื่อมเราครับ ช่างใหม่ช่างใหม่ แตะเหล็กเลยแตะใส่เหล็กนั่นแหละ เดี๋ยว
นี่เลย
เอา ทำไมไม่ติดเนาะ ติดยัง เอา และ
มาเลย
มาดูช่างนนท์ครับช่างนนท์ คือบ่นอเนาะนอนไห้เหมือนว่าเหมือนแรง
อี
รอดท้องรอดท้อง เชื่อมตรงนี้ก่อน
ไฟแรงมาก
นี่แหละมาดูช่างนนท์ครับจะรอดไหม เอาให้อยู่เด้อ สายเข้าครับ แม่บ้านโทรมา ฮัลโหล เอาช่างนนท์เราครับเชื่อมเอาให้อยู่เด้อ เมื่อกี้นี่ไล่แผลให้แล้ว มาดูเหลาน้อยครับฝั่งนี้ เหลาน้อยก็วันว่างๆ เข้าให้มา ว่าไงเข้าให้มาครับ เหลาน้อยล้างทำความสะอาดรถครับ ซ่อมรถไถเสียโทรศัพท์ไปหนึ่งเครื่อง โดนเมียด่าอีก <laughs> นี่ไงธงถังแฟบอ่ะ ผ้ามันก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
จะอยู่ไหมใส่กาวเนี่ย
ฮะ ล้างแล้วก็ไปล้างน้ำสะอาดออก แล้วก็เอาหินเจียขัดหน้าให้มันหยาบแล้วก็ทากาวยาง
ถ้ากาวแล้วผมก็กาวร้อนมัน
เอากาวร้อนมาเหรอก็ขัดให้มันหยาบ ได้อยู่ ถ้าจะทากาว
ใส่เอาไป
จะเอา 3M ปูก่อนไหมล่ะ เอา
ไหน
สองหน้า 3M ปูก่อน
กาวเลยเดี๋ยว มันไม่สนิท
นี่ครับ อ้าวเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ
นี่เข้าซอยต้องตีวงอีกแล้ว แต่ก่อนเราต้องตีไป
ทีนี้ก็กะแล้วใช่ไหมถอยหลังนี่ก็ต้องกะแล้ว นี่สวยงามตามท้องเรื่องแบบฉบับรถบังฝุ่นใหญ่ครับ เราเสร็จแล้วบ่ เราล้าง ขี้ฝุ่นออกแล้วก็จอดตากครับก็เสร็จเรียบร้อยครับ เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ เอาละ อยู่กันอย่างนี้นะครับวันนี้ดูรถผมดิ ฝุ่นเต็มนี่ที่เป็นรอยๆอย่างนี้มีแต่แมวเท่านั้นนะครับ
เนี่ยถ้าดึงขนาดนั้น
ฮะ บ๊ายบายครับผม
เนี่ยก็ดึงนั่นมาเสมอถ้าปล่อยปุ๊บทีนี้มันจะต่ำกว่า